อันนี้เสร็จแล้วเป็นยังไงทุกคน นี่เดี๋ยวผมให้ดู นี่คือเสร็จแล้วนะครับ ก็สภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะ สวยปะล่ะเออนะครับทุกคนสวยคิดว่าสวยไหมนะครับ นี่ผมใส่ให้ดูเฉยๆนะอาจารย์นะ เพราะว่าผม
You now. I need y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 ou.
โอเคผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับ JTKT Channel นะจ๊ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนนะผมจะพาทุกคนมาชมนะครับ วิธีการเหมือนแต่คลิปที่แล้วนะที่บอกไปนะวิธีการแปลงนะครับแป้งนะครับดิสหลังนะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบมิลนะครับนี่นะครับ ต้องทำยังไงบ้างนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ให้มันใหญ่โตนะครับ เหมือนกับข้างหน้านะ ปกติจานมันจะเป็นเล็กๆแบบนี้นะครับนี่นะครับ ปกติจานมันจานหลังมันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนนะเราใส่ไปใช่ปะมันก็จะดูไม่สวยนะมันมันมันมองไม่เห็นนั่นแหละเออนะครับ นี่มันจะเป็นประมาณเนี้ย มันเล็กๆนะครับ ทุกคนนะมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เราใส่ ขาปั๊มนะครับเข้าไป มันก็จะดูเล็กๆเห็นไหมมันบังไปหมดเลยเห็นปะ คือมันมันมันมองหาอะไรไม่เห็นเลยนะครับ เราก็จะเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งใหญ่ขึ้นนะครับ สิ่งที่เราจะต้องมีเลยนะครับสำคัญเลยนะครับ ก็จะเป็น จานนะครับ แล้วก็จะมีขาปั๊มนะครับทุกคนนะนะใช้ของโซนิกก็ได้นะ ของโซนิกจะ เล็กกว่านี้นะครับเอา เค อาร์ นะครับ เค อาร์ Serpico นะ จะเป็นอย่างนี้นะ ตัวละพันนะตัวนี้นะ อันนี้พันหนึ่งประมาณห้าปีที่แล้วมั้งผมซื้อตั้งแต่ตั้งแต่อยู่กรุงเทพอ่ะเออนะครับ ซื้อตัวนี้พันหนึ่งนะครับ ส่วนขานะมันจะเป็น ขาอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็น เค อาร์ นะครับ มันจะมีแบบนี้ให้นะ เป็นที่ยึดขานะ ถ้าเป็นของโซนิกไม่มีนะ ของโซนิกจะมีแค่ ที่ยึดปั๊มอย่างเดียวนะครับ วิธีคุณต้องไปหาเองนะ ไม่ก็ส่วนใหญ่เขาจะปาดตรงนี้นะ ปาดให้มันเป็นบ่าลงไป เพื่อที่ใส่ให้มันชนกันอย่างเงี้ย ให้มันชนกับไม่นี่เลย เนี่ย แบบนี้นะครับ ที่ผมเลือกเป็นขา เค อาร์ นะครับ เพราะว่ามันมีรูตัวนี้นะครับมีรูตัวนี้เนาะ ส่วนไอ้เจ้านี่นะครับผมไปซื้อขาดำนะ เป็นเลนอะนะครับเป็นสแตนเลสนะแต่ก่อนมันไม่มีไอ้นี่แยกขาย แต่ทุกวันนี้มันมีไอ้นี่แยกขายแล้วนะครับ แล้วยึดตรงไหนนะพี่นะครับ อันนี้ยึดตรงไหนนะครับ บางคนยึดอย่างนี้นะนะครับ บางคนยึดแบบฝังลงไปเลยนะ ใช้น็อตแล้วก็ฝังลงนะครับ แต่ผมมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับ ทุกคนนะ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับ อันนี้ เหมือนที่ใส่ไปในคลิปที่แล้วเนาะ ใส่ข้างในนะครับ ใส่ข้างในนะ เอาอันนี้ใส่ตามนะครับ นี่ อย่างนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะใส่อันนี้ให้ดูก่อน ผมจะใส่แบบ วิธีการใส่ให้ดูคร่าวๆนะ นี่มันจะออกมาเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูแป๊บนึง อันนี้เสร็จแล้วเป็นยังไงทุกคน นี่เดี๋ยวผมให้ดู นี่คือเสร็จแล้วนะครับ ก็สภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะ สวยปะล่ะเออนะครับทุกคนสวยคิดว่าสวยไหมนะครับ นี่ผมใส่ให้ดูเฉยๆนะอาจารย์นะ เพราะว่าผมผมเคยใส่แล้วนะครับ มันมันคลีนเกินนะ <laughs> เออนะมันคลีนเกินไปเนาะแต่ก่อนมันเป็นตัวนี้เป็นปั๊มนิชินนะครับด้วง เออเป็นนิชินด้วง แล้วผมก็ ถอดขายนะครับ นี่ก็เปลี่ยนมาเป็นปากข้างแทนเนาะอันนี้เป็นปากข้าง เทียมแท้ขายไปแล้วนะครับ ไม่มีตังค์กินข้าว ก็เลยขายทิ้งนะครับช่วงที่ไม่ได้ทำประมาณสามปีมั้งนะครับ ผมทำสีโครงทำสีเครื่องทำเครื่องเก็บไว้นะประมาณสามปีไม่เคยรันยินเลย ยังไม่เคยติดเลยด้วยซ้ำไปนะครับน้ำมันเครื่องก็ไม่มีนะนี่เพิ่งประกอบนะครับ มันที่ยิงประกอบเป็นปีแล้วแหละนะครับ ประกอบไว้สภาพเนี่ยเป็นปีปีนึง แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จะมาบอกวิธีนะครับ แป้งนะครับ เราต้องมีอะไรบ้างก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับทุกคนนะจานนะครับสองร้อยยี่สิบมิลนะครับขานะครับ เค อาร์ นะครับ หรือโซนิกที่เป็นใส่สำหรับจานสองร้อยยี่สิบมิลนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ ให้สวยเลยนะครับสำหรับสายประกวดแนะนำเป็นของ เค อาร์ นะครับ ให้เป็นของ เค อาร์ เลยนะครับ มันจะได้แบบเป็นแบบนี้นะ เนี่ย มันจะได้มีที่ว่างนะครับ มันจะได้ไม่ต้องมา ผ่าครึ่งใส่ตรงนี้นะครับ เนี่ยถ้าของโซนิกก็ใส่ได้นะ ของโซนิกจะผ่านะครับโซนิกก็แปลงได้เหมือนกัน ใส่จานสองร้อยยี่สิบมิลนะครับ แปลงแต่ต้องผ่านะ ผ่าตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ยึดกับ swing arm เพราะว่าระยะของ swing arm โซนิกมันเล็กนะครับ ของ เอฟ เอ็ก มันเยอะนะครับ รวมๆก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนขานี่ยึดตรงไหน ก็ยึดตรงนี้แหละครับนี่ เห็นไหม แล้วมันจะใส่น็อต เดิมหรือใส่บังโคลนเดิมได้เหรอพี่ อ่ายังมีคำถามอีกนะ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูอันนี้นะครับบังโคลนเดิมนะครับนะ บังโคลนเดิมสำหรับใครที่จะใส่นะ หรือว่าเป็นสายประกวดนะ มีบังโคลนคาร์บอนอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ อยากจะใส่เนาะชนไหมนะไม่ชนนะ นี่ มันอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ว่างพอดีเป๊ะเลย ถ้าเราดูรวมก็จะประมาณนี้ เนี่ย เห็นปะ มันจะดูออก แบบ สวยๆเลยอ่ะ เออนะครับ ดูสวยๆสะอาดๆเลยนะ ดูดินะครับ ก็จะได้เห็นจานชัดเจนนะครับ จานชัดเจนนะ เห็นปะนะครับ ปั๊มชัดเจน ขาชัดเจนเนาะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกนะ คันนี้ก็จะประกอบให้ดูเรื่อยๆนะครับ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ว่าไม่รู้จะติดเครื่องวันไหนนะ ท่อก็ยังหาไม่ได้อยู่นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ซับจาง ทำรถหลายคันเกินนะครับ ทำทั้งคันนี้แล้วก็มีโอด้วยนะครับ ก็ ตอนนี้ซับเริ่มร่อยหรอแล้วนะครับ ก็ YouTube เป็นไงบ้างเนาะเดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะครับ ผมยังไม่ได้ตังค์นะนะครับ ก็นี่นะครับ ยังไม่ได้ตังค์นะทุกคนนะ เดี๋ยวหาว่าผมแบบมีตังค์แล้วแบบนู่นนี่นั่นนะ คือผมยังไม่มีตังค์นะ ยังไม่ได้ตังค์นะ นี่ YouTube นะครับ ก็คนดูทั่วไปแหละ ปกตินะครับ เนื้อหานะครับ ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับนะ กดดูคลิปให้ผมด้วยนะครับนะ ดูให้เยอะๆหน่อยก็ดีนะครับ ไม่ใช่ว่ากดผ่านกดผ่านนะ ผมก็ตั้งใจทำคลิปอยู่นะ ไปถ่ายนู่นนี่นั่นให้ทุกคนดูนะครับ เนี่ย ยังไม่ได้ตังค์จริงๆนะเนี่ยเห็นไหมผมเองก็ท้อนะทุกคนนะ เพราะว่าไม่มีตังค์นะ บางทีเรา เราทำคลิปมาเราก็อยากได้ตังค์อยู่เหมือนกันใช่ไหมเพื่อ เอ่อกระตุ้นให้ตัวเองได้ทำงานต่อนะครับ แต่นี่คือไม่มีตังค์นะครับ ไม่มีตังค์ที่จะทำคลิปไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมรายได้นะครับ รายได้โดยประมาณนะครับ เป็นศูนย์นะนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าผมชั่วโมงยังไม่ถึงนะครับทุกคนนะ แต่ก่อนมันมันเคยเป็นอย่างเงี้ยนะ มันเคยถูกระงับนะครับ แล้วผมก็ไปไล่แก้นะ ไล่แก้จนหมดเลยนะตอนนี้ชั่วโมงก็อยู่ที่สามพันนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกันดูคลิปผมด้วยนะ ให้ชั่วโมงมันถึง สี่พันไวๆนะ ผมจะได้มีตังค์นะ มาทำคลิปให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะ <coughs> บางทีก็น้อยใจนะทุกคนนะ เราเราพยายามทำคลิปแบบออกมาให้ดีที่สุด แต่ว่าทุกคนเขาไม่ค่อยสนใจเรานะ เขาสนใจแค่คนดังๆนะ คนแบบที่เขามีพื้นฐานอยู่แล้วอะไรเงี้ย เราก็พยายามทำคลิปของเราเต็มที่อ่ะ แต่ว่าคนเขาไม่ชอบเนาะ เนี่ยดูดิ ร่วงนะครับ บางทีก็ท้อนะ เห็นมันร่วงๆเงี้ยเราก็ท้อนะครับ เพราะเราไม่มีกำลังใจที่จะทำเนาะ <coughs> เนี่ยดูดิ ร่วงเอาร่วงเอานะครับ ก็ฝากกันด้วยนะครับทุกคนนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้แล้วกันเนาะนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ สวัสดีครับ